ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป วลีนี้น่าจะใช้เข้ากันดีกับความเป็นไปของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่คืนวันนี้จะมีคิวลงสนามเกมนัดที่ สิบเอ็ด รวมทุกรายการของซีซั่นและเป็นเกมนัดที่ แปด ในรายการแข่งพรีเมียร์ลีกโดยมีคู่แข่งอย่างเบรนท์ฟอร์ดมาเยือนถึงโรงละครแห่งความฝันเป็นอีกครั้งและถือเป็นการเล่นเกมในบ้านของตัวเองนัดที่ สี่ ติดต่อกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาทว่าผลงานไม่สู้จะให้รู้สึกว่าเล่นในบ้านตัวเองสักเท่าไหร่เพราะสองเกมล่าสุดลูกทีมของเอริกเทนฮากถูกกระทำสิ่งที่เรียกว่าคาบ้านมาแบบชนิดที่แผลยังไม่ทันสมานดีด้วยซ้ำเกมกับเบรนท์ฟอร์ดยังถือเป็นเกมสุดท้ายก่อนจะสลับฉากไปที่โปรแกรมฟีฟ่าเดย์ที่จะเข้ามาคั่นเวลาไปอีกราวสองสัปดาห์ก่อนจะกลับมามีโปรแกรมแข่งใหม่ในระดับสโมสรช่วงปลายเดือนฉะนั้นเกมกับเบรนท์ฟอร์ดจึงมีความสำคัญในแง่ของการดึงบรรยากาศของทีมกลับมาให้ได้เพราะหากว่ายังทำผลงานห่วยแตกถึงขั้นแพ้คาบ้านอีกเกมรับรองได้เลยครับว่าสองสัปดาห์ที่ปิดเบรกทีมชาติกระแสข่าวที่เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีแต่เรื่องแง่ลบถาโถมเข้าใส่ประหนึ่งคลื่นสึนามิอย่างไม่ต้องสงสัยขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับนะครับว่าเบรนท์ฟอร์ดเองแม้ชื่อชั้นอาจไม่ใหญ่โตทว่าทีมของกุนซือโทมัสแฟรงก์ก็ไม่ใช่คู่แข่งที่รับมือง่ายยิ่งในวันที่โอลด์แทฟฟอร์ดไม่ได้เป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งอย่างซีซั่นก่อนอีกต่อไปก็ยิ่งทำให้น่าหวั่นใจว่าเอริกเทนฮากและลูกทีมจะเอาตัวรอดกับผลลัพธ์ที่ถูกต้องที่สุดออกมาจากเกมคืนนี้ได้หรือไม่ขณะที่ความน่าสนใจของเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเบรนท์ฟอร์ดในคืนนี้ยังเป็นในเรื่องของการที่เบรนท์ฟอร์ดแทบจะเปรียบเสมือนบ้านพักของนักฟุตบอลเดนมาร์กเนื่องจากไม่ใช่แค่ตัวกุนซืออย่างโทมัสแฟรงค์ที่เลือดเดนหากแต่ทีมสตาฟไปจนถึงผู้เล่นส่วนใหญ่ก็เป็นเลือดเดนเยอะมากๆฉะนั้นการที่ลาร์สมุทฮอยลุนและคริสเตียนเอริกเซนที่เป็นเดนมาร์กฝั่งปีศาจแดงก็ให้อารมณ์เหมือนการได้ลงเล่นกับเพื่อนร่วมชาติต่างสีเสื้อกันไปในตัวโดยโทมัสแฟรงค์ได้พูดถึงลาร์สมุทฮอยลุนเอาไว้ในช่วง press conference ก่อนเกมระบุว่าตัวเขานั้นแม้จะไม่ใช่โค้ชของฮอยลุนและต้องเจอกันในฐานะคู่แข่งคืนนี้แต่ในฐานะของคนเดนมาร์กเหมือนกันเขายอมรับว่าอดที่จะภูมิใจดีใจและมีความสุขกับการแจ้งเกิดในชุดปีศาจแดงของลาร์สมุทฮอยลุนไม่ได้เช่นกันเขาทำประตูได้ยอดเยี่ยมผมรู้ดีเขาไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมของผมแต่ผมเป็นคนเดนและแน่นอนผมมีความสุขที่ได้เห็นผู้เล่นเดนมาร์กก้าวขึ้นมาทำผลงานที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้เราต้องระวังในการไม่ให้ลาร์สมุทมีพื้นที่ในการวิ่งนั่นเพราะเขามีความเร็วและเขาเข้าพื้นที่ยุทธศาสตร์ได้เก่งมากๆฉะนั้นเราต้องจัดการกับต้นทางของลูกบอลก่อนไปสู่สิ่งเหล่านั้นสิ่งที่ผมพูดได้คือลาร์สมุททำผลงานได้น่าประทับใจมากและมีสองประตูที่ยอดเยี่ยมในเกมที่พวกเขาพบกับกาลาตาสลายดูเหมือนลาร์สมุทได้อยู่ในจุดที่ดีสำหรับเขาและเราก็หวังว่าจะทำให้เขาไม่มีบทบาทในเกมที่เราจะเจอกันวันเสาร์นี้นั่นคือเป้าหมายที่เราต้องทำให้ได้ขณะเดียวกันโทมัสแฟรงค์เองก็ไม่ได้โฟกัสว่าทีมของเขาจะต้องปิดตายใส่ลาร์สมุทฮอยลุนเพียงตำแหน่งเดียวโดยชี้ไปในแง่ของสภาพการที่กำลังเกิดขึ้นกับปีศาจแดงว่าสิ่งนี้หาใช่เป็นผลดีต่อพวกเขาแต่อย่างใดเนื่องจากยิ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยากลำบากมาหลายเกมแค่ไหนโทมัสแฟรงค์ก็ยิ่งเชื่อว่าเอริกเทนฮากและลูกทีมจะต้องมุ่งมั่นในการหาจุดเปลี่ยนให้ได้มากเท่านั้นพวกเขากำลังตกที่นั่งลำบากและต้องการพลิกสถานการณ์ให้กับตัวเองนั่นคือความกดดันที่พวกเขาจำเป็นต้องชนะเราให้ได้จริงๆแล้วเพราะการที่พวกเขาเป็นสโมสรใหญ่ความคาดหวังของพวกเขาในทุกเกมที่ลงแข่งคือต้องชนะนี่คือความท้าทายอย่างมากแต่เราก็มีแรงปรารถนาของเราที่จะไปที่นั่นเพื่อเล่นในเกมของเราเช่นกัน จริงๆจะว่าชุดคำวักนี้ของโทมัสแฟรงค์เป็นการเล่นเกมจิตวิทยาโดยโยนความกดดันให้ยิ่งทับถมมาอยู่กับฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากขึ้นไปอีกก็คงไม่ผิดนะครับด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดความเคลื่อนไหวล่าสุดจากการซ้อม session เมื่อวันศุกร์ตามรายงานของล็อบดอสันระบุข่าวดีว่าเซคิโอเลกิลอนแบ็กซ้ายตัวยืมที่ทำผลงานดีก่อนบาดเจ็บไปนั้นล่าสุดอยู่ร่วมในการฝึกซ้อมกับทีมและมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเรียกสภาพความฟิตได้มากพอกลับมาอยู่ในการเป็นตัวเลือกใช้งานของเอริกเทนฮากในเกมสุดสัปดาห์นี้ขณะที่ประเด็นเรื่องความมั่นคงในตำแหน่งงานของเอริกเทนฮากจากหลายๆสื่อที่มีออกมาในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาก็จะพบว่าทิศทางข่าวที่ออกมานั้นรายงานตรงกันว่าภายในสโมสรยังคงหนุนหลังการทำงานของกุนซือชาวดัตช์อย่างเต็มที่ซึ่งก็อย่างที่พวกเราสับหลอกเคยบอกไว้นั่นแหละครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินทางมาถึงจุดที่ยากจะย้อนกลับไปเสียเวลาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่อีกต่อไปแล้วเพราะโครงสร้างแผนการทำงานทั้งในด้านฟุตบอลและเชิงบริหารสนับสนุนนั้นล้วนมุ่งไปที่การทำงานเพื่อสอดรับกับแนวคิดของเอริกเทนฮากด้วยกันทั้งหมดอีกทั้งที่ผ่านมาจะเห็นว่าทีมแก้ปัญหาด้วยการเชิญโค้ชออกแล้วก็เก็บผู้เล่นเอาไว้ซึ่งมันก็ชัดเจนแล้วว่านั่นไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องเพราะพอทำแบบนั้นลงไปคุณอาจได้ผลงานที่ดีในช่วงประเดี๋ยวประดาวแล้วก็วนลูปกลับไปสู่ปัญหาเดิมๆไม่จบสิ้นฉะนั้นเมื่อมีบทเรียนแล้วว่าการไล่โค้ชออกไม่ใช่วิธีการที่ทำแล้วสำเร็จก็จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนโครงสร้างนโยบายมาเป็นการซื้อปรัชญาการทำงานของโค้ชให้ถึงที่สุดบ้างซึ่งก็จะสอดคล้องกับการแสดงความคิดเห็นของอดีตตำนานปีศาจแดงหลายคนที่มองว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ยังไงทีมก็ต้องอดทนให้เวลาในการทำงานกับเอริกเทนฮากอย่างเต็มที่เท่านั้นเพราะถ้าไม่ทำเช่นนั้นปัญหาที่มีในองค์กรยังไงก็วนเวียนไม่จบไม่สิ้นอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆอาทิเช่นดิมิทาเบอร์บาตอฟระบุว่าตอนนี้ผมยังคิดว่าเอริกเทนฮากไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากอะไรนักแต่มันก็ไม่เสมอไปเพราะถ้าเขายังพาทีมเก็บผลลัพธ์ที่ถูกต้องไม่ได้มันก็จะเหลือเวลาอีกไม่นานที่ผู้คนแวดล้อมของสโมสรจะรู้สึกโมโหและเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงจริงๆขึ้นมาคือที่ผ่านมาเราคุ้นชินกันดีว่าเวลาทีมมีผลงานย่ำแย่สุดท้ายแล้วผู้จัดการทีมจะเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบไปก่อนไม่ว่าจะโดนปลดหรือลาออกก็ตามซึ่งเวลานี้ผมคิดว่าสิ่งนั้นมันยังไม่เกิดขึ้นกับเอริกเทนฮากมากนักแต่เขาเองก็ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เช่นกันกับสิ่งที่เป็นอยู่ในเวลานี้ด้านความเคลื่อนไหวของเอริกเทนฮากจาก press conference ก่อนเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ดประเด็นสำคัญมากที่สุดที่นักข่าวเลือกจะหยิบเป็นคำถามแรกนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ในมุมของเอริกเทนฮากเองนั้นคิดว่าปัญหามาอยู่ที่เรื่องอะไรกันแน่ซึ่งเอริกเทนฮากก็ตอบแบบตรงไปตรงมาเลยว่าคือเรื่องของความคงเส้นคงวาในการทำผลงานที่ทีมของเขายังทำได้ไม่ดีพอความคงเส้นคงวานั่นแหละปัญหาที่เรากำลังดิ้นรนกันอยู่ในแง่ของเกมเราทำในสิ่งที่ถูกต้องหลายอย่างแต่มันมีช่วงเวลาที่เรายากลำบากช่วงเวลาที่เราเอาตัวรอดออกมาไม่ได้เราต้องการทำในสิ่งที่ถูกต้องนั่นคือความสงบและความสม่ำเสมอเหมือนก่อนหน้าที่เราเคยเป็นคุณสามารถ mark ได้เลยช่วงเวลาที่เราทำประตูหรือเสียประตูในสองจุดนั้นเราต้องยกระดับตัวเองขึ้นมาต่อเนื่องกับคำถามว่ารู้ปัญหาแล้วมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรก่อนอื่นเลยคือมันยากมากๆแต่คุณต้องเริ่มจากการวิเคราะห์การประมวลสิ่งที่เกิดขึ้นเรามีการพูดคุยกันในเรื่องพวกนี้เรื่องว่าเราจะพัฒนาขึ้นมาอย่างไร และเราจะทำอย่างไรกับสิ่งเหล่านั้น ผมคิดว่ามันมากกว่าแค่หนึ่งปัจจัย ความเข้มข้นคือเรื่องหนึ่ง แต่จริงแล้วมันก็มีสิ่งอื่นประกอบด้วย ส่วนความคืบหน้าจริงๆ เรื่องของเซคิโอ เรกิลอนที่ร็อบดอสันระบุว่ามีการลงซ้อมทีมในช่วงเช้าวันศุกร์ได้แล้วนั้น มีการยืนยันจากปากของเอริกเทนฮากระบุชัดเจนว่าเกมกับเบรนท์ฟอร์ดคงไม่พร้อมใช้งาน แต่ที่แน่ๆคือการการันตีว่าอันโตนี่พร้อมสำหรับการกลับมาสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้ง จากนั้นคำถามของสื่อก็โยกไปที่เรื่องของมาคัสแรชฟอร์ดที่ฟอร์ม drop ไปมากในซีซั่นนี้ ซึ่งเอริกเทนฮากก็กล่าวว่ามันเป็นธรรมดาที่เวลากองหน้าทำประตูไม่ได้ พวกเขาก็ต้องการเวลาสักระยะ และจากนั้นเมื่อไรมันคลิก ทุกอย่างก็จะตามมาเอง มาคัสมีประสบการณ์ ขอเพียงเขาทำงานหนักทำในสิ่งที่ถูกต้อง จังหวะเวลาของเขาก็จะกลับมา และจากนั้นเขาจะทำประตูได้ต่อเนื่องอย่างแน่นอน นักข่าวถามเทนฮากต่อถึงเรื่องที่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง line up ผู้เล่นบ้างหรือไม่ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆแทบจะทุกเกม นั่นทำให้กิจวัตรของเราไม่คงที่และเปลี่ยนตาม คุณก่อความผิดพลาดในฐานะทีม และคู่แข่งก็ฉกฉวยประโยชน์จากตรงนั้น เราต้องหนักแน่นในจุดของเรา เราต้องสื่อสารกันในช่วงเวลาเช่นนั้น เพื่อให้การประสานงานมีประสิทธิภาพขึ้นไปตาม เอริกเทนฮากยังได้ยอมรับตามตรงด้วยว่าระยะหลังที่ผ่านมา ทีมมีประสิทธิภาพที่ drop ลงไปจากมาตรฐานอย่างชัดเจนจริงๆ เราทำระดับการเล่นที่ถูกต้องของเราหล่นหาย และเรามีหน้าที่ต้องกลับไปสู่จุดนั้นให้ได้ แม้มันจะมีเหตุผลรองรับบ้าง แต่ยังไงสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ยอมรับได้ เราต้องสู้กับมัน พวกเขามีรากฐานที่ดีสำหรับการเล่น เรามีกฎ มีหลักการ ดังนั้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เล่นช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกัน จะเห็นว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีเสมอ จากนั้นเอริกเทนฮากก็กลับไปพูดเรื่องของมาคัสแรชฟอร์ดอีกครั้งว่า เรื่องฟอร์มตกมันเป็นเรื่องปกติสำหรับมาคัสทุกคนตระหนักดีถึงคุณภาพในเกมที่เขามี คู่แข่งเองก็รู้ แต่มันคือเรื่องของการที่แรชชี่ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทีมต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง จากนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเขาเอง สัปดาห์ก่อนเราได้เห็น เขาพาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม แต่เขาอาจต้องยากลำบากอยู่บ้างทว่ามันจะผ่านไปเอง เพราะทุกคนทราบว่าเขามีคุณภาพแค่ไหน และทุกคนที่ยูไนเต็ดก็ให้การสนับสนุนเขาเต็มที่ ทั้งทีม support เขาและก็เชื่อมั่นในตัวเขา ผมแน่ใจว่าด้วยความศรัทธาดังกล่าวจะทำให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนไป จากนั้นเอริกเทนฮากจึงปิดท้ายด้วยการพูดถึงเรื่องที่เขาตัดสินใจมอบเสื้อโค้ทของตนเองเข้าองค์กรการกุศลก่อนจะเริ่มสัมภาษณ์ครั้งนี้ว่า ผมคิดว่ามันสำคัญนะ เราอยู่ร่วมกันในฐานะสังคม เราจึงต้องสนับสนุนช่วยเหลือกัน คุณแบ่งปันบางสิ่งที่คุณมี ผมหวังว่าแคมเปญนี้จะยอดเยี่ยม และทุกคนจะมีแต่ความสุขในการสนับสนุนสิ่งนี้ และแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆได้ ขยายความเรื่องการมอบเสื้อโค้ทของเอริกเทนฮากคือการมอบเข้าองค์กรการกุศลของสโมสร หรือที่รู้จักกันในชื่อแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ฟาวเดชั่น โดยแคมเปญล่าสุดคือ การระดมทุนหาเสื้อกันหนาวสำหรับคนหนุ่มสาวที่ขาดแคลนพอช่วงหน้าหนาวกำลังเดินทางมาถึง โดยเสื้อโค้ทที่บริจาคกันนี้จะเริ่มถูกแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่ต้องการหลังจบเกมกับเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเกมคืนนี้กับการเปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ดแม้ชื่อชั้นทีมเยือนจะไม่ได้ใหญ่โต แต่ฟุตบอลยุคสมัยปัจจุบันไม่ว่าสโมสรเล็กใหญ่แค่ไหน แต่สิ่งที่ทุกวันนี้ทุกทีมทันกันหมดแล้ว นั่นคือเรื่องของแท็กติกการเล่น ฉะนั้นถ้าลูกทีมของเอริกเทนฮากในสภาพที่เหมือนมวยเมาหมัดตอนนี้ ยังไม่เรียกสติฟื้นคืนกลับมา สมมติแบบกรณีเลวร้ายสุด คือดันเกิดคาบ้านขึ้นมาเป็นนัดที่ สาม ติดต่อกัน งานนี้ก็คงบอกได้ว่าช่วง สอง สัปดาห์ที่เบรกทีมชาติกันนี้ คงไม่ใช่ช่วงเวลาที่แฟนบอลปีศาจแดงจะกระหายอยากรู้ข่าวสารสโมสรรักของตนเองกันมากเท่าไหร่ครับ แถมอะไรที่ว่าแน่ก็อาจไม่แน่เสมอไป เพราะช่วงเบรกทีมชาติ กับการปลดกุนซือที่ทำผลงานย่ำแย่มาติดต่อกันมันคือของคู่กัน ที่เกิดขึ้นให้เห็นมาแล้วในหลายเคสอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นโจทย์เดียวของเอริกเทนฮากยังไงก็ต้องชนะเท่านั้นครับ